ตอนที่ 734 อาวุธนิรันดร์นับร้อยได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ขณะที่อาวุธเต๋าขั้นกลาง4ชิ้น และขั้นปลายอีก3ชิ้น ได้ส่องประกายแสงนิรันดร์อันเจิดจรัสออกมา กดทับเข้าใส่ทางองค์ชายเทพหิน ด้วยพลังทำลายที่ร้ายกาจถึงขั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่อยู่โดยรอบต้องหวาดหวั่น องค์ชายเทพหินได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พร้อมๆกับเรียกใช้ทักษะเทวะออกมาอีกครั้ง เพื่อรับการโจมตีจากอาวุธเต๋ามากมายของหลินเทียนเอาไว้ เปล่าประโยชน์ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ อาวุธนิรันดร์นับร้อย อาวุธเต๋าอีก7ชิ้น ได้กดทับลงไป พร้อมๆกับร่างขององค์ชายเทพหินที่ลอยเคว้งออกไปไกล ด้วยสภาพที่โชกไปด้วยเลือด เป็นระยะทางกว่าหลายสิบเมตร ก่อนที่อีกฝ่ายจะพยุงตัวเองกลับขึ้นมาอย่างยากลำบาก สายตาขององค์ชายเทพหินที่กำลังจ้องมองมาทางหลินเทียนในตอนนี้ ได้อัดแน่นไปด้วยความดุร้าย เสมือนดังกระบี่อันเย็นเยือก หนังเหนียวดีนี่ ไม่คิดเลยว่าจะยังไม่แหลกเป็นชิ้นๆไปอีก แข็งแกร่งของพวกองค์ชายตระกูลแม่มด และองค์ชายตระกูลกระดูกนั่นไม่น้อย หลินเทียนได้พูดออกมา เขาได้ส่งความคิดออกไป ก่อนจะฟาดฟันอาวุธทั้งหลายออกไปอีกครั้ง องค์ชายเทพหินได้แต่พยายามรับการโจมตีนี้เอาไว้อย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร เขาก็ถูกกระแทกปลิวออกไปไกล ด้วยแขนข้างหนึ่งที่แหลกสลายเป็นชิ้นๆ หลินเทียนยังคงพุ่งกระโจนออกไป พร้อมๆกับอาวุธทั้งหลาย ด้วยพลังทำลายที่น่าสะพรึงกลัว ฟุบฟุบฟุบ องค์ชายเทพหินได้ถูกกระแทกปลิวออกไปไกล ด้วยสภาพที่ยากลำบากเป็นอย่างมาก แถมตามตัวของเขาเองก็ยังเต็มไปด้วยรูเลือดมากมาย องค์ชายเทพหินได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง ระหว่างที่หันมองกลับไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหาร จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมา ด้วยสีหน้าที่ไม่สบอารมณ์ว่า จะตายโหงอยู่แล้ว อย่างกล้าแสดงสีหน้าแบบนั้นออกมาอีกงั้นหรือ หลินเทียนก็ยังคงหันมองออกไปอย่างราบเรียบเช่นเคย เขาได้พุ่งออกไปพร้อมๆกับอาวุธนิรันดร์มากมาย และอาวุธเต๋าอีก7ชิ้น ซึ่งทำให้มิติโดยรอบถูกปิดกั้นเอาไว้ และกดทับเข้าใส่ศัตรูอย่างจัง เสียงมิติแหลกสลายถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่ประกายแสงเจิดจรัสได้สาดส่องออกไปรอบทิศทาง นี่แล้วจะไปรับมือได้ยังไงกัน ตาย ตายแน่ๆ องค์ชายเทพหินจะต้องตกตายลงที่นี่แน่ๆ นี่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนได้แต่แสดงสีหน้าหวาดหวั่นออกมา อาวุธเต๋าและอาวุธนิรันดร์มากมายได้พุ่งทะลวงผ่านมิติเข้ามา โดยไม่เปิดโอกาสให้องค์ชายเทพหินได้มีทางหนีออกไปแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตาม มันเป็นตอนนี้เองที่ร่างขององค์ชายเทพหินได้เปล่งประกายแสงออกมา ใครกล้าอวดดีเหลือเกิน น้ำเสียงที่ไม่แยแสถูกส่งออกมาจากภายในร่างของอีกฝ่าย และมันเป็นตอนนี้เองที่ประกายแสงนั้นได้ก่อตัวขึ้นมาเป็นร่างของชายชราที่สวมชุดสีม่วง ซึ่งส่งกลิ่นอายที่น่าเกรงขามออกมา สีหน้าของหลินเทียนถึงกับเปลี่ยนไปด้วยดวงตาที่หดเล็กลงโดยทันที ร่างวิญญาณ มีคนทิ้งของแบบนี้เอาไว้ในร่างกายของเจ้าหนูนี่ด้วยงั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา ชายชราได้โบกมือของเขาออกไป กระแทกอาวุธนิรันดร์และอาวุธเต๋าทั้งหมดที่กำลังพุ่งเข้ามา จนกระเด็นออกไปไกล มีอาวุธเต๋ามากมายขนาดนี้เลยงั้นหรือ ชายชราได้ส่งเสียงออกมา ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่รอบข้างถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปตามๆกัน นี่บรรพบุรุษตระกูลเทพหิน ปรากฏตัวที่นี่ได้ยังไงกัน ร่างวิญญาณงั้นหรือ ใช่ มันเป็นร่างจิตวิญญาณ ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษตระกูลเทพหินเองก็ทิ้งไพ่ตายเอาไว้ เพื่อปกป้องผู้มีพรสวรรค์ของตระกูลเขา ผู้เชี่ยวชาญหลายๆ คนได้พากันพูดออกมา มันเป็นร่างวิญญาณที่แข็งแกร่งมากๆ หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญได้หันมองออกไปทางหลินเทียนพลางพูดต่อว่า แล้วชายคนนั้น ณ ตอนนี้เมื่อได้เห็นร่างของบรรพบุรุษตระกูลเทพหินแล้ว ผู้คนก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง และอดมองไปทางหลินเทียนไม่ได้ ก่อนที่จะมีคนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ดูเหมือนว่าเขาคงไม่รอดแน่ๆ ตอนนี้องค์ชายตระกูลเทพหินอยู่ในสภาพแขนขาดและโชกไปด้วยเลือด แต่ก็ยังคงมีสีหน้าดุร้ายออกมา ชายชราได้หันมองตามออกไปด้วยสีหน้าที่ตกต่ำก่อนจะกวาดตามองไปทางหลินเทียน กล้าไม่เบานี่ น้ำเสียงอันไม่แยแสได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่เขาจะยกมือขวาออกไปทางหลินเทียน ตอนนี้เองที่เกิดเป็นลมพายุอันรุนแรงอย่างฉับพลัน ท่านบรรพบุรุษเก็บมันเอาไว้ก่อน ข้าจะฆ่ามันเอง องค์ชายตระกูลเทพหินได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยือก ชายชราได้พยักหน้าเล็กน้อย ระหว่างที่กรงเล็บมังกรของเขาได้คว้าออกไปทางหลินเทียน จระเข้เบญจธาตุที่อยู่บนหัวของหลินเทียนก็ได้ส่งเสียงออกมาว่า หนีไปเร็วเจ้าหนู ร่างหลักของไอ้เฒ่านี่น่าจะอยู่ในเขตแดนปลุกพลัง ดังนั้นร่างวิญญาณของมันก็มีความแข็งแกร่งพอๆกับเขตแดนเจ้าแห่งเต๋า มันไม่ใช่อะไรที่เจ้าจะสามารถต่อกรได้ หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา ระหว่างที่หันมองออกไปด้านหน้า ไม่จำเป็น เขาได้พูดออกมา หลังจากพูดจบแล้ว เขาก็ได้ส่งการโจมตีสวนกลับไป การกระทำนี้นั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่ผงะไป นี่เขาคิดจะสวนกลับงั้นหรือ นั่นน่ะร่างวิญญาณของบรรพบุรุษตระกูลเทพหิน ที่ได้ทิ้งเอาไว้ในร่างขององค์ชายเทพหินเลยนะ แรงกดดันขนาดนี้มันพอๆกับเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าเลยก็ว่าได้ แต่เขากลับ บ้าไปแล้วหรือไงกัน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนถึงกับผงะไป นั่นน่ะรู้ว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว จึงอยากจะขัดขืนงั้นหรือ หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญได้พูดออกมา องค์ชายเทพหินที่อยู่ด้านหลังเอง ก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปเช่นกัน ชายชราได้ส่งเสียงเสียออกมาเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชายิ่งกว่าเก่า เพราะว่าการกระทำของหลินเทียน มันเป็นการยั่วโมโหการกระทำของเขา และทำให้กรงเล็บที่เขาส่งออกไป รุนแรงขึ้นกว่าเก่า เกล็ดบนตัวของจระเข้เบญจธาตุถึงกับตั้งชูขึ้นพลางส่งเสียงออกมาว่า ไอ้หนู นี่เจ้าจะทำอะไรกัน รีบหนีไปเร็ว หลินเทียนยังคงไม่ตอบอะไรกลับไป และตอนนี้เองที่หน้าผากของเขาได้เปล่งประกายแสงออกมา ขณะที่เข้าประชิดร่างของชายชราพร้อมทั้งส่งกลีบดอกบัวหยินหยางออกไป ชายชราได้โบกมือขวาออกไปตรงหน้า ด้วยสีหน้าที่เย็นชาขึ้นกว่าเก่าทว่ามันเป็นตอนนี้เองที่ร่างของเขาได้สั่นไหว มือขวาของชายชราที่ส่งออกมาก่อนหน้านี้ ได้ถูกบดขยี้และแหลกสลายเป็นประกายระยิบระยับไปโดยทันที ณนี่ แขนของร่างวิญญาณบรรพบุรุษตระกูลเทพหิน ถูกทำลายงั้นหรือ เป็นไปได้ยังไงกัน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนถึงกับแข็งค้างไป จระเข้เบญจธาตุเองก็ไม่ต่างกัน เจ้าหนูนี่มัน อะไรกัน มันสัมผัสได้ถึงพลังของชายชราได้ดี ว่าเทียบเท่าพอๆกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋า แต่ว่าตอนนี้กลับสามารถทำลายแขนของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างง่ายๆ ดีเหมือนกันที่เจ้าทิ้งร่างวิญญาณเอาไว้ เขาได้หันมองออกไปทางชายชราผางพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เป็นตอนนี้เองที่กลีบดอกบัวได้ก่อตัวขึ้นเป็นกระบี่ และพุ่งออกไปทางชายชรา ชายชราได้โบกมือซ้ายของเขาเพื่อตั้งรับเอาไว้ แต่ว่ามันก็ถูกกระบี่นี้ฟันจนขาดสะบั้นโดยทันที นี่จึงทำให้สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายถึงกับเปลี่ยนไปอีกครั้ง ร่างขององค์ชายเทพหินเองก็ได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยท่าทางที่ตกตะลึง มีความสามารถสยบร่างวิญญาณได้งั้นหรือ ชายชราได้แต่หันมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่ตกต่ำลง หลินเทียนไม่ได้พูดอะไร พร้อมทั้งส่งกลีบดอกบัวมากมายออกไป ปรากฏการทะเลความรู้ของเขา มีความสามารถสยบวิญญาณทั้งหลาย ดังนั้นร่างวิญญาณของชายชรา แม้จะดูแข็งแกร่งก็จริง แต่มันก็ไม่เท่าไหร่ เพราะเขาสามารถจัดการกับมันได้ ด้วยปรากฏการทะเลความรู้ได้อย่างสบายๆ เขาได้หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ ขณะที่คลื่นกระบี่ดอกบัวสีขาวและดำได้ประสานเข้าหากัน ก่อนจะก่อให้เกิดเป็นวงเวทขนาดใหญ่ สีหน้าของชายชราในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เขาสัมผัสได้ถึงอันตรายที่ร้ายแรง เจ้า แหลกไปซะ หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา วงเวทได้กดทับลงไปยังร่างของชายชราอย่างจัง นี่เจ้า ชายชรารู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก และพยายามรับมือเอาไว้ด้วยทุกวิถีทาง แต่มันก็ยังเปล่าประโยชน์ มันเป็นตอนนี้เองที่ชายชราได้ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่ร่างวิญญาณของเขาจะแหลกสลายเป็นชิ้นๆ องค์ชายตระกูลเทพหินอดส่งเสียงออกมาไม่ได้ว่า ท่านบรรพบุรุษ นี่จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่โดยรอบได้แต่แข็งค้างไป ละแหลกสลายไปแล้วร่างวิญญาณระดับพลังเจ้าแห่งเต๋าที่บรรพบุรุษตระกูลเทพหินได้ทิ้งเอาไว้กลับถูกทำลายลงง่ายๆแบบนี้ นี่ชายคนนี้นี่มัน ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายล้วนแต่สั่นไปทั่วทั้งตัว ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุถึงกับเปล่งประกายออกมาพลางหัวเราะอย่างดังว่า แม้ว่าข้าจะรู้สึกประหลาดใจ แต่มันก็สะใจดีจริงๆ ก่อนหน้านี้ตอนที่ร่างวิญญาณของไอ้แก่นี่ออกมา มันไม่เห็นหลินเทียนอยู่ในสายตาด้วยซ้ำแต่ว่าเมื่อกำลังลงมือสยบหลินเทียน เพื่อจะส่งให้องค์ชายของตนจัดการกลับถูกหลินเทียนทำลายไปไม่เหลือชิ้นดี นี่มันรู้สึกสะใจจริงๆ หลินเทียนได้หันมองออกไปทางองค์ชายเทพหิน ด้วยสีหน้าที่ราบเรียบต่อไป เขาได้ส่งความคิดทำให้อาวุธทั้งหลายกดทับออกไปอีกครั้ง สีหน้าขององค์ชายเทพหินในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ก่อนที่เขาจะส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง เพื่อใช้ทักษะแก่นแท้ของตระกูลออกมา โดยอาศัยแก่นพลัง แล้วเหวี่ยงหมัดออกไปทางอาวุธทั้งหมด บุ้ม เสียงระเบิดอย่างดังถูกส่งออกมา ระหว่างที่ร่างขององค์ชายเทพหินได้ปลิวออกไปไกล ด้วยสภาพที่ยับเยินถึงขีดสุด ครั้งหน้าข้าจะฆ่าเจ้า เสียงคำรามถูกส่งออกมาจากปากขององค์ชายเทพหิน ก่อนที่เขาจะรีบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว จระเข้เบญจธาตุได้หันมองออกไปพลางส่งเสียงออกมาว่า ไอ้เวรนั่นมันหนีงั้นหรือ ผู้คนทั้งหลายต่างก็พากันแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาไม่ต่างกัน เพราะว่าองค์ชายผู้โด่งดังคนนี้กลับหันหลังและวิ่งหนีไปอย่างอนาถ หลินเทียนได้มองตามออกไปด้วยสายตาที่เคร่งขรึม ก่อนที่เขาจะก้าวเท้าตามออกไป ทว่ามันเป็นตอนนี้เองที่ร่างกายของเขาได้สั่นไหว ก่อนจะมีเลือดไหลซิบออกมาจากมุมปากของเขา ด้วยใบหน้าที่ซีดลง เป็นไงเจ้าหนู จระเข้เบญจธาตุได้ถามออกมา เปล่าหรอก หลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขา ต่อสู้กับพวกมันพร้อมๆกันถึงสามคน เขาได้ลงมือสังหารองค์ชายตระกูลกระดูก องค์ชายตระกูลแม่มด รวมไปถึงร่างวิญญาณของบรรพบุรุษตระกูลเทพหิน จึงทำให้พลังเทวะของเขาถูกเผาผลาญไปเกือบหมด และการที่เขาปะทะกันก่อนหน้านี้ มันก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บไม่น้อย และก็ได้ทำการอดกลั้นเอาไว้ และมันเป็นตอนนี้เองที่เขาไม่สามารถอดทนเอาไว้ได้อีก ทำให้ความเจ็บปวดแผ่ออกไปทั่วร่าง เขาได้หันมองออกไปยังทิศทางขององค์ชายเทพหินที่กำลังพุ่งหนีออกไปด้วยดวงตาที่เป็นประกายเย็นเยือก เพราะว่าแม้อยากจะไล่ตามไปก็ทำไม่ได้ และต่อให้เขาตามไปทัน ก็ไม่สามารถสังหารฝ่ายตรงข้ามได้ เพราะพลังเทวะของเขาเหลืออยู่เพียงแค่น้อยนิด ไม่เป็นอะไรแน่ๆงั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้ถามออกมา หลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขากลับไป ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึกเล็กน้อย พร้อมกับเก็บอาวุธทั้งหมดกลับไป เราไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ เขาได้ส่งความคิดออกไปหาจระเข้เบญจธาตุ ก่อนที่เขาจะหันมองออกไปรอบๆ และก้าวเท้าเดินออกไป ท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย